สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 2 เดือน 4 ปี 2025 ใครยังหาช่องทางการรับไม่เจอ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่จะแปะ ID Line ไว้ให้ด้านข้าง แต่ว่าตอนนี้พี่จะแปะเป็นว่า ช่องทางการรับอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป ก็ไปอ่านดูได้นะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปว่าคุณจะต้องไปรับที่ไหน ก็เหมือนเดิมนะคะ แอดไลน์วันนี้โค้ดอั่งเปาหรือ keyword ที่เอามาแจกคือคำว่า เหรียญ เหรียญที่เป็นเหรียญบาท เหรียญ5เหรียญ10เนี่ยพิมพ์แบบนี้พิมพ์ให้มันถูกนะคะ ส่วนเวลาที่สามารถกดส่งอั่งเปาได้ก็คือ 22:05 น.ส่วนใครที่บอกว่ายังรับไม่เป็นก็ไม่ได้ยากค่ะ เหมือนเราแชทไลน์ปกติทั่วไปเลย พอถึงเวลา 22:05 น.เราก็พิมพ์คำที่พี่บอกในคลิปก็กดส่งเดี๋ยวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น แต่ถ้าใครที่กด keyword หรือโค้ดอั่งเปามั่วๆลิงก์อั่งเปามันก็ไม่ขึ้นนะ